นำกระเบื้องเก่าที่โยมชาติโยมแหววถวายมา มาต่อชายคาด้านนี้นิดหนึ่งเพราะฝนสาดเหลือเกิน นำมาทาสีใหม่ในขณะกำลังทาสีไปก็นึกถึงคำคำหนึ่งที่นึกขึ้นได้ว่า ไม่ว่าคุณจะบาดเจ็บจากไหนมา เรามาเริ่มต้นใหม่กันได้นะ ทาสีกระเบื้องก็ทำให้นึกถึงว่ากระเบื้องนี้ผ่านการใช้งานมาหลายปีอาจจะมากกว่าสิบปีด้วยซ้ำมีร่องรอยมีรูจากการเจาะด้วยน็อต มีความบาดเจ็บจากความบิ่นการกระเทาะแต่พอเรามาทาสีใหม่มาเริ่มต้นกันใหม่ก็ใช้งานได้อีกนาน นึกถึงว่าชีวิตคนหลายๆคนอาจจะไม่ต้องไปรู้เบื้องหลังเขามากก็ได้โยมหลายคนที่รู้สึกว่าคุณจะบาดเจ็บจากอะไรมาก็ตามทีมาเริ่มต้นใหม่กันได้นะ ไม่ต้องไปซ้ำเติมไม่ต้องไปพูดย้ำพูดซ้ำจนคนที่จะเริ่มชีวิตใหม่กับโยมเขารู้สึกบาดเจ็บซ้ำแล้วซ้ำอีกกับคำพูดที่เราพูดตอกย้ำวันนี้เขาจะบาดเจ็บอะไรมา เรามาเริ่มต้นใหม่กันมาเริ่มต้นใหม่ด้วยศีลด้วยธรรมด้วยสมาธิด้วยปัญญาด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้านำไม้มาต่อกับเหล็กคุณจะบาดเจ็บอะไรมาเรามาเริ่มต้นกันใหม่ เราทุกคนล้วนไม่สมบูรณ์แบบ อย่าซ้ำเติมกันเติมเต็มซึ่งกันและกันดีกว่า